ได้ยินได้ยิน โอเคต่อต่อ คือเราจะมาสรุปแบบสรุปเลยละกันเนาะเพราะเมื่อกี้เราพูดมาแบบ เหมือนกับละเอียดทีละแบบสองสามวิสองสามวินึกออกไหมเรามาแบบว่าเอาจุดเด่นๆของเพลงมาวิเคราะห์ดีกว่าเนาะดีไหมเออ
ได้
ได้เออคำว่า Golden Child ข้างหลังก็ไปแล้วค่ะ <laughs> โอเคมา
เราต้องสรุปยังไง
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงตัว leading ตัว leading tone ที่มันจะเป็น D หรือ D sharp ที่มันจะสลับไปมาที่มันจะทำให้แบบเกิดความ เหมือนทำให้คนฟังรู้สึกแบบอยู่ไม่สุขเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ป่ะ
อืมอืมอืม
คือมันลิงก์กับตัว เอ็ม วี ด้วยเพราะมันเหมือนเกิดเป็นหายนะสงครามอะไรสักอย่างโลกจะแตกปีสองพันแปดสิบอะไรอย่างนี้ อืม
สองพันแปดศูนย์เลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าตัวตัว teaser มันจะบอกว่ามันเป็นปีสองศูนย์แปดศูนย์ที่แบบโลกกำลังจะแตกแต่มีกลุ่มเด็กหนุ่มสิบคนที่กำลังจะช่วยเหลือโลกนี้ไว้อะแต่ก็คือ
อ๋อ
เลขตัวเลขสี่ตัวที่แบบอ่ะที่แบบปลดล็อกอะไรที่สูบพลังงานทำให้สถานีอวกาศด้านนอกไม่สามารถสูบทรัพยากรของโลกออกไปได้เลยสักอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเนี่ยบอกแล้วเวลาฟังเพลงเราก็แบบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหรอ <laughs> อะไรเงี้ยบางทีก็ไปตามอ่านแล้วก็เออแต่ก็ลืม
อืม
อืม
โอเค เมื่อกี้ก็คือเรายังไม่ได้เข้าท่อนฮุกกันเลยเนาะงั้นเรามาท่อนฮุกกันเลยดีกว่า เดี๋ยวนะ ก็คือก่อนก่อนเข้าฮุกก็คือ pre hook ใช่ไหม ก็ที่พูดว่า
อืม
คือนับหนึ่งสองสามเป็นภาษาสเปนแล้วค่อยเข้าท่อนฮุก อ่ะพอท่อนฮุกปุ๊บมันก็จะมี instrument เข้ามาก็เป็นเครื่อง brass ใช่ไหม อันนั้นคือฮุกแรกหรือฮุกสองเอ่ย
น่าจะตั้งแต่ฮุกแรกแล้วป่ะฮุกแรกกับฮุกสองมันเหมือนกันแต่ว่าแบบอืม
อืม ที่มันบิว
อ๋อเดี๋ยวนะมันบิวตั้งแต่ใน pre-chorus แล้วป้าที่มันเป็นมีเครื่องสายมีอะไรเข้ามาบิวเข้ามาแล้วพอแบบท่อนฮุกก็ก็แบบปังยิ่งใหญ่มาเลย
อืม ใช่ใช่พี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 ่มุกได้ยินเสียงแววชัดหรือได้ยินเสียงคนอื่นด้วย
ได้ยินเสียงคนอื่นด้วยแต่เสียงแววก็ชัด
อ๋อโอเคค่ะ ว่าแบบไงดี โอเค มันมีนาทีที่หนึ่งจุดแปดที่แบบแนวเบสสไลด์ขึ้นไปตัว B แล้วมาจบที่ A แล้วมันกลายเป็นว่ามันเป็นโน้ตกัดกันใช่ไหมโน้ตคู่สองกลายเป็นว่าสร้าง tension ให้กับเพลงแล้วก็มีการ drop ดนตรีให้เกิด silence ใช่ไหมคะ
อืม
อืมเอาจริงๆทุกคนก็ไปอ่านกันได้แหละ <laughs> งั้นสิ่งที่เราอยากจะพูดคืออะไร
ตอนแรกนึกว่าจะเปิดเพลงสลับไปด้วยเพราะมันจะได้ยินถ้าเกิดแบบอ่านอย่างเงี้ยเราเราจำไม่ได้
อ๋อ ใช่ใช่ อืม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  เออเหมือนกันเพราะว่าเปิดสลับไปด้วยแววจะงงเพราะแววยังใช้พวกซูมหรืออะไรเงี้ยไม่คล่องเท่าไหร่
อ๋อ
เออ
ไม่มันก็เหมือนแค่เปิด YouTube กดหยุดกดหยุดไปเรื่อย
ไอ้ใช่ใช่อย่างนั้นเราไปตัดต่อเองก็ได้ปะแบบเหมือนกับเราก็มา
ๆใส่เสียงเข้าไปอ่ะ
เออใช่ไหม
ก็ได้แหละแต่นี้จำไม่ได้
<laughs> ว่าวันนี้วันนี้น่าจะแบบแตกๆอยู่หน่อยนึงเดี๋ยวต้องไปเช็ควิดีโอที่อัดออกมาว่ามันรู้เรื่องหรือเปล่าแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
อืมอาจจะยังไงดียังไม่รู้เลยเพราะนี่ก็อิมพอไว้เหมือนกัน
อืม
อืมเอาเป็นว่าเอาเป็นที่พี่มุกตกใจว่าตรงพารากราฟก่อนสุดท้ายของจบบทความอะค่ะว่า
พารากราฟก่อนสุดท้าย
ที่มันจะมี E sharp ใน E minor และเป็นตัว
G sharp อะนะ
G sharp G sharp ใช่ที่บอกว่า
เออ
คนสูงขึ้นแต่เล่นลงครึ่งเสียงอันอันนี้ก็เป็นสูงขึ้นสะแทนเลยอะไรอย่างนี้
ไม่เพราะว่าปกติที่เขาเล่นอ่ะมันจะเป็นตัวเลที่ว่าตัวนี้ใช่ไหมตัวเนี้ยเขาไปเอาลงมาในขณะที่เมื่อกี้ที่มันเป็นตรงเนี้ยตัวตัว G อ่ะมันควรจะเป็นตัวนี้ไงถูกปะแต่เขาไปเอาขึ้นก่อนหน้านี้มันเป็นตัวสูงเราไปเอาลงอันนี้ตัวต่ำไปเอาขึ้นงงมะ
อ่าเดี๋ยวหนูต้องไปฟังอีกรอบแล้วจะเก็ต
ใช่มันจะมีท่อนที่เป็นปั๊ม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  อยู่ในเพลงฮุกท่อนสุดท้ายอ่ะฟังกี่รอบก็จะยังแบบอย่างเงี้ยมาไงวะ เมเจอร์ได้ไงวะอะไรเงี้ยเออ
หนูว่าหนูว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับชื่ออัลบั้มด้วยมั้งเพราะมันมันชื่อ Game Changer อาจจะแบบแบบอยากอยาก
เปลี่ยน
วง วงการ เพลงเกาหลีหรือจะแบบเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงใหม่ด้านดนตรีหรืออะไรอย่างนี้มั้งด้วยค่ะ แบตคอมใกล้หมดแล้ว
มันชอบมีอะไรอย่างเงี้ยในเพลง
อ่า
เออพอฟังแล้วก็จะแบบอะไรของมึงอยู่ดีๆจะเปลี่ยนก็ใส่มาอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> สรุปเลยค่ะสรุปเพราะว่าแบตคอมแววเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่ะ สรุปเหรอคือเราก็เราก็ชอบมันก็สนุกดีด้วยความที่ว่าเออคอร์ดน้อยแต่ว่ามันทำให้คนฟังอ่ะอาจจะแบบย่อยง่ายอ่ะคือแบบ ไม่ได้ต้องแบบว่าไม่ได้มีความรู้สึกที่มันแบบอึดอัดมากขนาดนั้นแล้วก็แบบเหมือนสนุกไปกับเนื้อเพลงได้เยอะแล้วก็แบบมันมี beat ต่างๆมีเปลี่ยนตรงนู้นตรงนี้นิดๆหน่อยๆให้มันยังรู้สึกว่าแบบ เออสะดุดบ้างอะไรบ้างเงี้ย แล้วก็แบบจังหวะลาตินที่คือลาตินจริงนะแบบอืมจะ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  เออ
อืมแต่ขออนุญาตไปชาร์จแชท
หรือว่า เออ หรืออย่างแบบท่อนอะไรอะลาพัมลาแพมแพมอะที่เขาร้องอะจริงๆก็ร้องยากนะ ถ้าแบบใจไม่แข็งอะ
อืมอืม
แบบจังหวะมันหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมคนปกติก็แบบร้องบนจังหวะที่มันแบบละแพมแพมละแพมแพมละแพมแพมเงี้ยเออมันร้องยาก
ดาวบีดดาวบีด อืม อ่า
แล้วยิ่งเต้นอะแต่ว่าเหมือนแบบเท่าที่ดูเขาน่าจะเต้นจังหวะเดียวกันกับที่ร้องลาแพมแพมเลย
ใช่
เพราะไม่งั้นได้ไม่น่าจะเต้นได้อะ
อืม เขาเต้นจังหวะยกของเขาเขาเต้นตามเนื้อที่เขาร้องใช่ไหม
เขาเต้นตามลาลาแพมแพมเพราะว่าถ้าเขาไปเต้นแบบจังหวะหนักจริงๆอ่ะมันน่าจะแบบ
อาจจะแบบวูบวูบแบบว่าจะ
เละอ่ะเรายิ่งแบบร้องพร้อมกันทุกคนอ่ะคือขนาดนักดนตรีเวลาเล่นอันเนี้ยยังเล่นแบบ
เออเออ
เล่นไม่พร้อมกันอ่ะใช่ไหม
อืมอืม
อืม
คือแบบ upbeat กลายเป็น downbeat ไปแล้วหรืออะไรประมาณนั้น
แต่ของเขาก็อาจจะแบบไม่ไม่ถึงขั้นเป็นสามพยางค์ตรงเป๊ะมันจะเป็นปามปะอึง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 แต่ถ้าเป็นแบบนักดนตรีอาจจะแบบปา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 มันจะมีความแบบเลื่อมเลื่อมมากกว่านี้อ่ะ
เออมันอาจจะ
อันนั้นอะยากจริง
notate notate อีกอย่างหนึ่งกับตัว triplet แต่ว่ามันก็มีความเป็นแบบ
อืมอืม
อย่างนั้นอะ
เขาเรียกว่ามันเป็นแบบเหมือนเป็นเป็น syncopation เป็นแบบ against กันอยู่อ่ะคือสมมติว่าแบบนี่เคยชอบอธิบายว่าสมมติเรามีเค้กหนึ่งก้อนอ่ะต่อให้เราหั่นแบ่งสี่ชิ้นหรือแบ่งสามชิ้นอ่ะ
เออเออ
เออมันแบ่งไม่เท่ากันแต่สุดท้ายมันคือก้อนเดียวกันหมด
อ่าอ่าใช่ใช่
เออมันก็เหมือนกับเนี่ยที่แบบร้องกับดนตรีอ่ะมันแบ่งต่างกันนะแต่สุดท้ายแบบสูตรสำเร็จมันเท่ากันหมด
อ่า
อืม
คือไม่ต้องสนไส้ในแต่ว่าเท่าทั้งก้อนมันก็คือไปด้วยกัน
อืมอืม
การเราเองอะไรอย่างนี้
แค่แบบอย่างเงี้ย
เออ <laughs> แล้วปวดหัวหน่อยหน่อย อืมก็คือเป็นเอกลักษณ์ของดนตรีแนวละตินอเมริกา พวกโซนโซนนั้นเนาะแต่มันก็เป็น
ใช่ใช่ แบบถ้าเกิดอย่างไปฟังที่เราแปะในในบทความอ่ะมันจะแบบอืมจะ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 อืมเออเราจะแปะแบบตัวอย่างไว้ด้วยที่เป็นละตินจริงๆเลยแล้วก็มีเพลง
อ่ะ อ่า
เคป๊อป ที่แบบไปเอาสไตล์ละตินมาเขาก็จะใช้จังหวะอันเนี้ยเพราะมันแบบเป็นเป็นกิมมิคหลักของละติน
ใช่แต่
ขาดแค่กีตาร์พูดจริง
อืม
ไม่แต่คือเราอะ happy มากที่เขาไม่เอากีตาร์มาเพราะว่ามัน มันจะไม่เข้า
เดี๋ยวมัน อ่า
อืม
แต่แสดงว่า Golden Child ก็ไม่ใช่วง K-pop วงแรกที่เอา ลาตินมาใช้ในเพลงหรือเปล่า
เฮ้ยมีเยอะมีเยอะ
ก็อืม
มันเออมันเหมือนแบบน่าจะแบบเคป๊อปตีตลาดเมกาใต้ค่อนข้างเยอะ
อาจจะไม่ อ่า
อืมอืม
จริงๆมันก็ตีตัวหลักตีตีตลาดทั่วโลกนะ หรือเปล่า
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยพอพอมันเป็นละตินปั๊บอะ
อ่า
เหมือนคนที่ใช้ภาษาสเปนมันเยอะมากในโลกถ้าเกิดว่าเทียบแบบภาษาอังกฤษแล้วแบบสเปนใช่ไหมเออซึ่งแบบมันมันไปตีตลาดตรงนั้นได้จริงๆหลังจากที่เขาทำอย่างเงี้ยก็เลยเออน่าสนใจ
ใช่ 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 อืม
อืมอืม
ใช่ใช่
เราก็แบบยกศัพท์ภาษาสเปนมาเนี่ยโหย
เอออันนั้นน่ะประทับใจที่สุดตั้ง
มีกันหมดเลย มีแบบ
ที่สุดในเพลงเลยอ่ะที่แบบประทับใจ
<laughs> เออ
เออ ใช่
ก็เจ๋งดี
เจ๋งเจ๋ง คือตอนแรกที่ฟังนะแล้วแบลก็ไปตามอ่านตามแบบในคอมเมนต์ YouTube หรือในพันทิปเช่นแบบประมาณชั่วโมงแรกๆที่เพลงออกอ่ะคนชอบบอกว่า ฮุกอยู่ไหน จับฮุกไม่ได้ว่าฮุกอยู่ไหนอะไรเงี้ย อืม
จริงเหรอ
หรอแต่ว่า
เราว่าชัดมากเลยนะ
ว่าแต่ว่าหนูหนูที่ได้ฟังคือแบบตื้อตื้อตื้อคาจิแล้วก็อูวูฮูวูฮูแล้วก็คาจิคาจิแล้วก็วูฮูวูฮูอะไรเงี้ยอันนั้นนะท่อนฮุก คาจิแปลว่าเริ่มขึ้นเหมือนแบบแปลว่าถึง เดี๋ยวนะ เหมือน เหมือนถึง คือมันมันไวยากรณ์ภาษาเกาหลีอะค่ะ ว่า จนกว่าจะจบสิ้นอะไรเงี้ยจนกว่าอะไรนะเดี๋ยวขอเปิดคำแปลภาษาไทย คือเหมือนเหมือนว่าจนกว่าอะไรอะไรจะจบสิ้นอ่ะแล้วก็กะจินั่นคือแบบลงจังหวะ หลัก beat accent อันนั้นอ่ะอันนั้นท่อนท่อนฮุกดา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 กะจิเดี๋ยวหนูไปทำ อีกวิดีโอแยกดีกว่าอันนั้นอ่ะเออ ที่จำได้หนึ่งแล้วก็ไอ้วูฮูวูฮูอ่ะจำได้ติดหู ก็น่าจะตรงนั้นอ่ะท่อนฮุก ที่จำได้ในเพลงหลักๆคือไอ้ตรงนั้นอ่ะคาจิวูฮูวูฮูแล้วก็ อ่า อืมแล้วแล้วก็พวกเนี่ย Latin style อะไรพวกเนี้ยที่ที่เป็นแบบ
อืม
จำได้หลักๆของ Ra Pam Pam อ่าสำหรับพี่มุกล่ะคะ
นี่ชอบ
อืม
ชอบท่อนก่อนท่อนฮุกอะท่อน pre-chorus
อ่า
เพราะมันแบบ มันมีเครื่องสายมีอะไรมาแล้วมันรู้สึกว่าแบบฮึกเหิมมากอะ แบบยิ่งใหญ่เพราะดี
อ่ะแบบ บิวก่อนท่อนฮุก ใช่ไหม อืม แค่นี้เนาะ
เราชอบชอบตรงหลังท่อนฮุกรอบที่สองอะตรง
อืม
post chorus รอบสองมันจะเป็นเหมือนพอคนฟังคาดหวังว่าจะได้ยินลาแพมแพมลาแพมแพมใช่ปะแต่ว่ามันเปลี่ยนไปเป็นแบบแรปแทนอะ
อ่า
แล้วมันแบบอืมทำไมอ่ะแต่ก็แบบเออเจ๋งว่ะแล้วพอไปรอบสุดท้ายอะที่ไอลาแพมแพมกลับมาอีกรอบมันก็รู้สึกว่าแบบ satisfy ว่าแบบเออกูได้ฟังอันนี้แล้วซึ่งแบบเทคนิคใช้กันเยอะมากหลังๆมาเนี้ยแทบจะทุกเพลง ไม่ทุกหรอกแต่ก็แทบจะคือใช้เยอะจริง
คือเหมือนประมาณว่าแบบอย่างถ้าสมมุติถ้าเป็นนักดนตรีอ่ะกดคอร์ดห้ามาแล้วไม่ยอมลงคอร์ดหนึ่งให้อะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ
ๆไม่ไม่ขนาดนั้นมันเหมือนแบบเรานึกว่า ท่อนนี้แล้วเราจะได้ร้องอันนี้ตามอะ
อ่า
เออแต่มันมันดันเปลี่ยนเนื้อร้องไปคือต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นแต่ก่อนนะเขาจะชอบแบบอันนี้มันเหมือนมันท่อนฮุกมันมีสองท่อนใช่ปะมันมีครึ่งแรกมันคือฮูฮูฮูแล้วครึ่งหลังมันคือลาแพมแพม อืมแล้วหลายๆเพลงอ่ะจะชอบแบบถ้าเป็นก่อนหน้านี้นะ แรก พอ อะจะเป็นฮุกครึ่งแรก เหมือนแบบเพิ่ม ขึ้น ค้างปะ
อะไรนะคะเหมือนเน็ตมันช้าๆเลทเลทนิด
เอาใหม่นะ
อ่า
เอาใหม่นะอ่ะเพลงแต่ก่อนนะเขาจะชอบแบบฮุกครึ่งแรก เหมือนแบบมีแค่ฮูฮูฮู แล้วก็กระโดดเข้า verse ต่อเลย ต่อด้วยพอฮุกรอบที่สองฮูฮูฮูแล้วก็มาต่อด้วยเอ่อลาแพมแพม
อ่าฮะ
แล้วก็ มากขึ้นมากขึ้น
ขอโทษค่ะพี่มุกเน็ตมันไม่ดีอะ <laughs> โอเคแต่ประมาณว่าเข้าใจเข้าใจประมาณว่ามันไม่ได้เป็นท่อนที่ expect ว่าจะได้ยินใช่ไหม
ประมาณนั้นก็ได้เออเหมือนเราตั้งเราคิดไว้ว่าเราจะได้ยินอย่างหนึ่งแต่เราไปได้ยินอีกอย่างหนึ่งแทน
อืมอืมอืม
อืม มัน ในมุม ไม่มันทำให้ แต่อีกมุมมันก็แบบ อะไรเงี้ย
โอเค
เฮ้ยเน็ตเราดีนะ
เราเราว่าเน็ตเราไม่ดีนะ <laughs> ไม่รู้สิ
<laughs>
<laughs> ประมาณนี้ค่ะ มีมีประเด็นไหนอีกไหมที่อยากพูดเราไม่ได้พูดเพราะว่าหนูว่ามันน่าจะเกินยี่สิบนาทีมานานพอสมควรแล้ว
อืมประมาณนี้แล้วกันเผื่อใครอยาก
อันนี้กันเออ
ไปอ่านเพิ่มก็ได้
ใช่อ่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงลิงก์บทความที่พี่มุกเขียนไว้ให้ แล้วก็ลง Gen Z Classical Podcast Thai พี บี เอส ไว้ให้
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
พี่มุกแล้วก็โควิดหายเมื่อไหร่ก็เชิญชม อาร์ บี เอส โอ ที่พี่มุกเป็น Principal Oboe
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไปโอเคค่ะ แล้วก็ฝากช่อง Vaewness ด้วยนะคะ เป็นช่อง YouTube ที่
อ่า
เพื่อ Goldenness เลย แล้วก็แบบทำมาแบบในมุมมองของนักดนตรีแบบเนิร์ดๆด้วยว่าแบบเฮ้ยเราจะ work อะไรเพื่อ support นักดนตรีที่เราชอบได้ว่าแบบคือเอาจริงก่อนหน้านั้นแววก็ฟังแต่ดนตรีคลาสสิกซึ่งคนพวกนั้นตายไปแล้วอ่ะแววทำอะไรให้เขาไม่ได้นอกจากเล่นเพลงเขาให้ดี แต่ว่า พอฟังเคป๊อปแล้วแบบเฮ้ยเขายังมีชีวิตอยู่อ่ะเราจะทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือ ก็เลย เหมือนเป็นการทดลองด้วยว่าเปิดช่องนี้มาจะทำอะไรได้บ้างมีโปรเจกต์เยอะแยะไปหมดเลย อะไรประมาณนี้ก็
อืมอืมดี
เผื่อพี่มุกอยากสนใจมาร่วมโปรเจกต์หน้าๆก็ แล้วแต่ว่าง
ไว้รอเพลงออกอะไรอย่างนี้ได้
อ่าได้รอ เอ็ม วี อ่ารอ เอ็ม วี หรือยังไงดี ค่อยว่ากัน
เรายังไม่ฟังเพลงในอัลบั้ม
อ่า ได้ได้ว่างเมื่อไหร่ก็
เผื่ออยากให้เก็บไว้ก่อน
แล้วแต่เลยค่ะ หรือจะรอพร้อม เอ็ม วี แต่พี่ก็จะฟังเพลงก่อน เอ็ม วี อยู่ดีใช่ไหม
ก็ถ้าจะให้มาแบบดู react ทีเดียวเลยก็ได้
อ่า งั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เนาะ โอเค
ได้ค่ะ
ขอขอบคุณพี่มุกณัฐฐาควรขจรมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ชื่อเต็มยศมากขอบ
มาเต็มยศเลยเต็มยศมาก ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกคนจำได้ ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณร้านชิลิคีที่สยามสแควร์ เอ้ยจามจุรีสแควร์ชั้นใต้ดินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะคะ เขาเก็บร้านแล้ว โอเค ไป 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 N N